เหมือนกับคนไทยคนอื่นอย่างเท่าเทียมและเป็นธรรม
การไม่ว่าจะเป็นสิทธิการใช้บัตรประชาชนหรือว่าการรักษาทางด้านสุขภาพให้เขา ได้รับการตรวจยืนยันสิทธิตัวตนการอื่นจัดการต่อโดยที่ เวลานะครับก็ถือว่าเป็นนโยบายที่ทางกระทรวงก็
ครั้งนี้เราได้รับการสนับสนุนนะคะงบประมาณจากสสสนะคะ ก็คือโครงการถอดบทเรียนนะคะโครงการสำรวจบุคคลไร้มีวัตถุประสงค์เพื่อถอดบทเรียนจากโครงการที่ผ่านมาค่ะ
นะครับ ตัวแทนจาก สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชุมพรนะครับตัวแทนจาก อำเภอท่าแซะ ตัวแทน ผู้ ที่ได้รับสิทธิ์ตอนนี้ได้เชิญมาด้วยนะครับผู้ร้องกับงานการกุศลหน่อยๆด้วยนะครับงานกุศลเพราะว่า ถ้าสำหรับเมื่อกี้ได้ให้สัมภาษณ์13 หลักอยู่ตลอดเนี่ยเราไม่เลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตตั้งแต่การจะมาติดต่อโรงพยาบาลเพื่อ เข้ารับการรักษาพยาบาลในนี้เข้าโรงพยาบาลเข้าไม่ได้เหมือนกันนะครับ สืบต่อไปขอบคุณมากครับ
อย่างยิ่งเลยค่ะที่ทำให้เกิดโครงการนี้ขึ้นมานะคะซึ่งไม่มีท่านก็อาจจะไม่เกิดโครงการนี้ขึ้นมานะคะก็ขอเสียงปรบมือให้ท่านอีกหนึ่งครั้งนะคะ ค่ะในลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญนายอดิศร วิสารนะคะรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชุมพรนะคะ
ครับเรียนท่าน รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์ท่านวิทยากร ท่านอาจารย์จากมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ท่าน การขับเคลื่อนในโครง
เข้าร่วมประชุมในวันนี้ค่ะ
พูดข้างล่างได้ไหม
ได้ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้ท่านด้วยค่ะ
รองผอ.นะครับแล้วก็ทางท่านรองนายแพทย์สจนะครับก็ความจริงอาจจะกล่าวสั้นๆและทักทายนะครับพอดีเสียค่าเครื่องบินมาแล้วก็ให้กล่าวนิดนึงนะครับ นะครับก็ความจริงโครงการในวันนี้นะครับต้องขอบคุณทางสสจการที่ทำให้ พี่น้องเหล่านี้ควักเนื้อตัวเองนะครับแล้วก็ทางสปชทางบอร์ดสปชเนี่ยก็ยอม ที่จะ จ่าย reverse ย้อนหลัง1ปีงบนะก็เพื่อที่ให้หน่วยบริการเนี่ยสามารถที่จะ อยู่รอดไปด้วยนะครับคือผมก็เลยมองว่าการทำงานร่วมนี้เรื่องนี้นะครับไม่อยากให้มองว่าเป็น ภาระของพื้นที่หรือหน่วยบริการนะครับในฐานะที่อยู่ส่วนกลางและเป็นหน่วยนโยบายเนี่ย
มาช่วยในการตรวจพิสูจน์นะคะเราไปที่ตอนแรกนะคะสุราษฎร์ธานีค่ะอาจารย์ก็สุราษฎร์ธานีนี่ยังขาดความพร้อมนะคะเราก็มาคุยกับทาง โรงพยาบาลชุมพรค่ะ ท่าน ผู้อำนวยการรองผู้อำนวยการนะคะ ตอบรับให้ความร่วมมือนะคะเราก็ดีใจเป็นอย่างมากนะคะที่ตอนนั้นเนี่ยเขตภาคใต้ตอนบนเรายัง
ก็บอกว่าไม่เป็นไรทางตอนนั้นผอ.โรงพยาบาลก็บอก งั้นเราต้องทดลองเพราะว่าสิ่งเหล่านี้จะทำให้เราสามารถช่วยคนที่ตกหล่นแล้วก็ช่วยโรงพยาบาลได้ด้วยในการที่จะดูแลเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นในเรื่องของเงินสังเคราะห์ที่โรงพยาบาลจะต้องแบกรับใช่ไหมคะเราก็เลยทดลองฉะนั้นใน1ปีในช่วงนั้นเนี่ย1โรงพยาบาลแต่ในปัจจุบันนะคะ2558เนี่ยเรา68เรามีทั้งหมด22โรงพยาบาลใน14จังหวัดครอบคลุมค่ะนักสังคมสงเคราะห์ทางโรงพยาบาลบอกว่าบอกกับทางมูลนิธิพัฒนาที่อยู่อาศัยหาเรื่องนี้นะเราอยากทำมากๆเราพร้อมทำที่โรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะคะซึ่ง
แขกผู้มีเกียรตินะครับท่านนายแพทย์อธิคมนะครับท่านรองผู้อำนวยการท่านอาจารย์ปู พี่เล็กอดิศรนะครับ และก็จากทีมสสสและก็สปสชนะครับ วันนี้งานนี้จะเกิดไม่ได้ถ้าเกิดไม่มีบุคคลที่ผมเอ่ยถึงนะครับ จริงๆแล้วโครงการ สำรวจบุคคล ไร้สถานะทางทะเบียนปัญหาที่ว่าพวกผมเนี่ยเป็นนักสังคมสงเคราะห์อยู่ประจำอยู่ที่โรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ ปัญหาหนึ่งที่พวกเราเจอ เวลามีเคสแล้วแป๊กทุกครั้งเลยนะครับในการแก้ปัญหานะครับ ก็คือกลุ่มบุคคลที่ไร้สถานะทางทะเบียนนะครับ ซึ่ง การให้ความช่วยเหลือคนกลุ่มนี้เป็นไปด้วยความยากลำบากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกรณี ถูกทอดทิ้งนะครับ ไว้ในโรงพยาบาล และถ้าเกิดเราจะส่งต่อไปยังหน่วยงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพมจ.หรือว่าบ้านพักคนชรานะครับ สมัยก่อนเนี่ยมันเหมือนข้อโอเคอยู่พอลุ่มมารวยได้ตอนผมทำงานใหม่ๆเนี่ยแต่พอช่วงหลังเนี่ย
ชื่อพัลภา ลสุโซนะคะ อยู่ศูนย์คุ้มครองสิทธิบัตรทอง ซึ่งทำงานภายใต้ของสปสช.ของเขต 11 สุราษฎร์ธานี กระบวนการทำงานของทางศูนย์คุ้มครองสิทธิบัตรทองอะค่ะ เรามองเรื่องของคนที่ใช้สิทธิบัตรทองที่มีเลข 13 หลัก แต่กระบวนการที่เราทำงานไปเนี่ย เราไปพบว่าในพื้นที่ท่าแซะโดยเฉพาะตำบลสองพี่น้องอะค่ะ เราเจอสถานการณ์ว่ามันมีคนไทยพลัดถิ่นจำนวนมากจากอดีตเนี่ยที่เป็น 20 กว่าปีเนี่ยเราเจอแค่ 300 กว่าราย ปัจจุบันเนี่ยเขาเกิดลูกเกิดหลานเราเจอเป็น 2-3 พันราย แล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอะค่ะเราลงไปเก็บข้อมูลเพื่อจะยื่นหนังสือให้กับผู้ว่าในการให้มาจัดการคนเหล่านี้ให้เขามีสิทธิ์ได้ถูกต้อง เราไปเจอว่าเราไปเก็บแค่หมู่ 1 กับหมู่ 4 เราเจอคนที่มีบัตรเลข0นะคะ เฉพาะบัตรเลข0ที่เราสำรวจเจอ 193 รายที่เขายังถืออยู่ เมื่อเราไปตรวจสอบในระบบของสำนักงานทะเบียน เราเจอว่าคนเหล่านี้ค่ะถูกขึ้นทะเบียนที่รับเอกสารเนี่ยตั้งแต่เดือนสิงหาเนาะประมาณ10 กว่าปี แต่ไม่เคยมีการขับเคลื่อนในตัวนี้ไป แล้วเมื่อคนเหล่านี้ค่ะถึงเวลาที่ต้องป่วยเจ็บป่วยเข้ารับ การรักษาที่โรงพยาบาล ซึ่งส่งต่อมาโรงพยาบาลชุมพร แล้วมันจะมีปัญหาว่าเขาไม่สามารถที่จะคือไม่มีงบประมาณ เพราะว่าเขาเนี่ยจะมีอาชีพแค่รับจ้าง เขาไม่สามารถใช้สิทธิ์เพราะเขาไม่มีเลข13 หลัก อันนี้คือหลักถูกต้องของระเบียบเนาะเราหลายๆครั้งที่มันเจอปัญหาว่าถ้ามันเป็นเพียงเล็กน้อย แต่ส่วนมากของคนเหล่านี้เขาจะคอยที่เจ็บป่วยหนัก จริงเนาะมีภาวะที่หนักมาก แล้วถึงจะมาหาหมอ แล้วพอมันหนักมันมีค่าใช้จ่ายที่มาก แล้วมาปรึกษาเรา เราจะต้องโทรมาทุกครั้งมาหาคุณวรรณะแสงทองเนาะซึ่งเราต้องบอกว่าจริงๆอ่ะนักสังคมสงเคราะห์มีทุกโรงพยาบาล แต่เราอยากให้นักสังคมสงเคราะห์ทุกที่อะค่ะของทุกโรงพยาบาลทำได้เหมือนคุณวรรณะแสงทอง เพราะว่าเขาเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าเห็นอกเห็นใจคนด้วยกันว่าเป็นมนุษย์เหมือนกัน เขาก็จะหาแนวทางในการช่วยทุกครั้งที่ทางศูนย์เราอะค่ะโทรเข้าไปขอความช่วยเหลือเนี่ยบางครั้งที่แกช่วยได้ แกจะไปใช้เงินกองทุนเศษเนาะมันจะมีเงินกองทุนตรงกลางในการช่วยเหลือคนกลุ่มเหล่านี้ค่ะ ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เราคิดว่าถ้าไปการผลักดันให้คนเหล่านี้ค่ะเขาสามารถเข้าถึงสิทธิ์เขาสามารถมีบัตรประชาชนได้ และสามารถพิสูจน์สิทธิ์เขาว่าเขาเนี่ยคือคนไทยคนหนึ่งถูกไหมคะมันจะทำให้กองทุนสิทธิ์กองทุนเนี่ยมันจะเก็บไว้ให้สำหรับคนคนอื่นได้ใช้อีกเยอะแต่ณปัจจุบันเนี่ยค่ะกองทุนเศษถูกคนเหล่านี้ที่อยู่กึ่งกลางระหว่างไทยใช่หรือไม่กับการรอตรวจสอบ มันเลยทำให้กระบวนการเนี่ยเงินในกองทุนเนี่ยค่ะถูกใช้หมดไปอย่างเยอะ อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะฝากบอกกับทุกคนในสื่อว่าหรือทุกหน่วยงานว่าจริงๆมันมีคนเหล่านี้อยู่ที่เขาสามารถที่จะ มีเอกสารในการแสดงสิทธิฐานะของเขาเพียงแต่ขอให้หน่วยงานที่รับผิดชอบอะค่ะเข้ามาดูแลหรือเข้ามาช่วยตรวจสอบเขาเพื่อทำให้เขาถูกต้องอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เราอยากฝากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมแล้วหลังจากที่โรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์จังหวัดชุมพรเนี่ยครับมีโครงการ
สารตรวจพันธุกรรมใช่ไหมคะส่งต่อ
ประชาชนเข้าสิทธิ์ของคนไทยไร้สิทธิ์เนี่ยเป็นยังไงครับ
อันนี้ค่ะมันก็จะเป็นข้อดีอันนึงว่าเราจะสามารถจะทำให้บางคนเนี่ยคือเราต้องยอมรับก่อนเนาะอันดับหนึ่งเนี่ยพี่ยอมรับว่าไอ้เรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องของกฎหมายกฎระเบียบถ้าสมมุติว่าเราไปเจอเอกสารหรือคนบางคนที่เป็นเจ้าหน้าที่ของปลัดเนี่ยไม่ค่อยกล้าลงไปตรวจสอบหรือไปสอบบค.14เพื่อจะยืนยันให้เขาเป็นคนไทยอันนี้มันเกี่ยวกับต้องยอมรับว่าเกี่ยวกับสถานะตำแหน่งของเขาด้วยอันนี้คือสำคัญมันเลยทำให้ไม่ค่อยมีคนอยากไปทำตรงนั้นเนาะเพราะว่าเวลาการตรวจสอบถ้ามันคือทำแล้วผิดขึ้นมาเขาอาจจะถูกออกจากงานอันนี้เราเข้าใจได้แต่กระบวนการเหล่านี้เนี่ยพี่คิดว่าถ้าเราเนี่ยไปทำให้เขาถูกต้องมันจะถูกดังนั้นวิธีการก็คือว่าบางครั้งคนที่มันอยู่ระหว่างที่เราต้องส่งเข้ามาเนี่ยมันมีหลายคนที่กำลังคอยในการจะตรวจ DNA ที่โรงพยาบาลสนับสนุนแต่ภายใต้การตรวจ DNA อะค่ะปีหนึ่งเนี่ยเขาจะให้มาทั้งประเทศประมาณ 3,600 เนาะซึ่งเราถามว่า 3,600 เนี่ยจังหวัดเรายังคิดว่ามันเกือบหมดเหมือนกันแต่มันต้องไปแชร์ทั่วประเทศเนาะเพราะว่าสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ที่กรุงเทพเนี่ยเขาจะได้โควต้าจากรัฐบาลมาในการตรวจ DNA เพื่อหาความเป็นคนไทยหรือหาความเป็นญาติพี่น้องกันเนี่ยแค่ 3,600 กว่ารายซึ่งอันเนี้ยเราก็เลยมองว่ามันจะมีครั้งไหนไหมที่เราอยากจะส่งเสียงดังๆว่าอยากจะให้ใครที่มีส่วนเกี่ยวข้องอ่ะลองระดมคนระดมทรัพยากรแล้วลงมาทำในพื้นที่สองพี่น้องที่เขามีปัญหาก่อนเพื่อจะมาทำให้คนกลุ่มนี้หมดไปแล้วถ้าเป็นรุ่นหลังเนี่ยเราก็ค่อยว่ากันไหนว่าจะทำเขาหรือไม่ทำแต่คนที่เขามาอยู่มานานถึง20 ปีอะค่ะควรแล้วที่จะทำกับเขาคือลงมาตรวจสอบกับหน่วยงานเพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยพอมันมีการเรื่องตรวจ DNA เราก็ทางราชการก็จะใช้กระบวนการตรวจ DNA เพื่อพิสูจน์ทำให้เขาเนี่ยอย่างน้อยๆก็สบายใจเนาะเราเข้าใจแต่กระบวนการมันมีก่อนจะเป็นขั้นตอนนี้ค่ะของกฎหมายอ่ะ
กิจกรรมวันนี้นะครับก็มีที่มาจาก 2-3 ส่วนหลักนะครับก็คืออย่างแรกก็คือการ ทางสสส.นะทางสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพนะครับแล้วก็ทางสปช.นะครับแล้วก็ทางจุฬานะครับแล้วก็หน่วยงานต่างๆนะโดยเฉพาะโรงพยาบาล ชุมพร เกียรติมนศักดิ์นะครับที่มาร่วมนะครับในการที่จะ เกิดการพัฒนาศักยภาพนะครับของเครือข่ายของแกนนำต่างๆนะครับเพื่อให้เกิดการพัฒนาสิทธิ์นะครับแล้วก็การ พิสูจน์สิทธิ์นะครับของคนต้องเน้นคนไทยที่ตกหล่นจากสิทธิสถานะนะครับถามว่าทำไมหน่วยงานเหล่านี้ต้องมาทำงานในประเด็นเหล่านี้นะครับเพราะว่าการตกหล่นจากสิทธิสถานะเนี่ยนะครับก็ส่งผลอยู่ 2-3 ประการนะครับประเด็นแรกก็คือเรื่องของ คุณภาพชีวิตเนาะของคนไทยที่ตกหล่นคือความจริงเขาคือคนที่เกิดและเติบโตในประเทศไทยนี่แหละนะครับแต่ว่าอาจจะตกหล่นจากการแจ้งเกิดหรือจาก การย้ายถิ่นอะไรต่างๆนะครับก็ทำให้เขาสามารถที่จะเข้าถึงเรื่องของสวัสดิการโดยเฉพาะเรื่องของการรักษาพยาบาลได้นะครับกับอันที่2เนี่ยก็คืออาจจะช่วยตัวของหน่วยบริการเองนะครับที่จะเดิมเนี่ยทางโรงพยาบาลหลายๆที่ก็ใจดีนะครับที่จะช่วย support เรื่องของการรักษาพยาบาลนะต่างๆไปนะครับแต่ว่าพอเขาไม่มีสิทธิ์เนี่ยก็ทำให้โรงพยาบาลก็ต้องใช้งบประมาณส่วนตัวของตัวเองในการ support นะ
เดี๋ยวขอถามมีเยอะไหมคะพวกตกหล่น
ตอนนี้ ตัวเลขนะครับก็ อาจจะยังไม่ชัดเจนนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปเป็นกลุ่มคนไทยที่ตกหล่นเนาะพอตกหล่นเนี่ยเราก็ยังไม่ทราบนะครับทีนี้เราก็เลยต้องมาทำงานกับโรงพยาบาลเพราะว่าเรามองว่าโรงพยาบาลเนี่ยเป็นหน้าด่านนะเป็น gatekeeper ที่เราจะรู้ว่าจำนวนคนที่ตกหล่นเนี่ยน่าจะมีอยู่สักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ถ้าเขาจะต้องมารักษาพยาบาลเนาะคือคนเนี่ยยังไงก็ต้องเจ็บป่วยอ่ะใช่ไหม คือว่านั้นเขาต้องมารักษาพยาบาลเนาะทีเนี้ยก็ย้อนกลับมาว่าพอรักษาพยาบาลเสร็จโรงพยาบาลก็ไม่มีเงินก็ต้อง ควักเนื้อตัวเองเนาะแต่ว่าการที่เขามีสิทธิ์ได้รับการพิสูจน์สิทธิ์เนี่ยอันนี้ก็ทำให้โรงพยาบาลเนี่ยไม่ต้องรับภาระในส่วนนี้ด้วยนะครับนอกจากคุณภาพชีวิตที่ดีแล้วเนี่ยก็ทำให้ตัวของระบบบริการสุขภาพเนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คนที่แบบว่า
เซลล์เราผู้สูงอายุคราวนี้โครงการนี้จริงๆก็ต้องเท้าความว่ากลุ่มคนพวกนี้เป็นกลุ่มคนที่น่าสงสาร
ค่ะ
นะฮะ เราไม่รู้หรอกเรามีบัตรประชาชนเราไม่รู้ว่ามันสำคัญขนาดไหนเรารู้มีเลข13หลักเนี่ยเราไม่รู้ว่าสำคัญขนาดไหนเราจะรู้มันสำคัญต่อเมื่อเราขาดเลข13หลักไปทำอะไรไม่ได้เลยครับเข้าโรงพยาบาลยังไม่ได้เลย ไปอำเภอไปติดต่อไปทำแบงก์เปิดธนาคารไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยนะฮะซึ่งก็
ค่ะ
กลุ่มคนพวกนี้เป็นกลุ่มที่ ลักษณะของก็สังเกตดูว่ากลุ่มพวกนี้เป็นกลุ่มที่ยังไงค่อนข้างจะเก็บตัวจากนิสัยเขาเองด้วยจากการที่เขาไม่สามารถที่จะ express ต่อสังคมได้ว่าเขาจะสามารถทำอะไรได้บ้างเพราะฉะนั้นมันก็เป็นปัญหาเรื้อรังของเขามาตลอดนะฮะก็เป็นโอกาสดีนะทุกนี้ที่ว่าได้มี กลุ่มที่มาช่วยเหลือกลุ่มพวกนี้นะฮะ ว่าให้สามารถมีบัตรประชาชนได้ให้ลืมตาได้อ้าปากได้เผยอขึ้นมาได้ว่าโอเคอย่างน้อยๆก็สิทธิ์เขาใช่ไหมฮะ
ค่ะเป็นคนไทยเนาะ
เรื่องลูกของเขาเรื่องสิทธิการรักษาพยาบาลติดต่อทำธุรกรรมกับทางธนาคารนะติดต่อกับทางอำเภอทุกอย่างเขาได้สิทธิ์กันขึ้นมา ทันทีนะครับคราวนี้ การทำในอดีตอาจจะยุ่งยากขึ้นแต่ว่าปัจจุบันก็พยายามทำให้ง่ายขึ้นก็คือว่าทางโรงพยาบาลชุมพรเนี่ยเป็นคล้ายๆกับเป็นจุดเจาะเลือดตรวจจุดตรวจนะฮะเพื่อเขาสามารถพิสูจน์ DNA แล้วถามว่าเอ๊ะทำไมไม่ไปเจาะที่อื่นทำไมง่ายไปกรุงเทพไปเจาะอะไรได้ไหมเอกชนได้ไหมเอกชนก็ไม่ค่อยจะรับอยู่แล้วเรื่องพวกนี้ค่าใช้จ่ายก็สูงตอนนี้ไม่ในกลุ่มพวกนี้ตอนนี้ค่าใช้จ่ายก็ไม่มีเป็นโอกาสดีเพราะว่าทางสถาบันนิติวิทยาศาสตร์เขาก็มีงบประมาณสนับสนุนให้ใช่ไหมครับมันก็ เป็นการแบ่งเบาภาระเข้าไปเพราะว่าบางเคสมันง่ายๆเช่น มี พี่ชายเป็น มีสิทธิ์บัตรตัวเองไม่มีสิทธิ์บัตรอย่างนี้ง่ายเจาะทีเดียวก็จบแล้วแต่บางคนผ่านไป ชั่วอายุคนหนึ่งแล้วเนี่ยการเจาะเนี่ยต้องค่อยๆไล่ไปทีนิดทีนิดทีนิดกว่าจะถึงตัวเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันนะฮะปีที่แล้วเราปีแรกเราทำได้ประมาณ10กว่าเคสปีแรกปี666ประมาณเกือบ10 เคสปีที่แล้ว
ใช้ระยะเวลานานไหมคะยุ่งยาก บ้าง
เกือบปีที่แล้วรู้สึกว่าเกือบ20เคสนะฮะก็เลยปริมาณตอนเราคล่องตัวขึ้นเราประสานงานกับทางอำเภอได้ดีขึ้นโดยเฉพาะ อำเภอท่าแซะนะครับก็อำเภอเมืองเทศบาลเมืองชุมพรประสานงานได้ดีขึ้นเนี่ยมันก็โฟลว์ก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับถามว่ายุ่งยากไหมก็พอสมควรเหมือนกันเพราะว่าเริ่มแรกตั้งแต่ประวัติก่อนนะฮะโรงพยาบาลไม่ได้เป็นคนทำประวัติเองก็คือทางอำเภอเป็นคนจัดการเรื่องประวัติให้โรงพยาบาลเป็นจุดเพียงจุดเจาะเลือดเท่านั้นเองอำนวยความสะดวกเพื่อดำเนินการต่อไปและทางสถาบันนิติวิทยาศาสตร์จะเป็น จุด ทำการพิสูจน์ DNA ต่อไปนะครับหรือว่าถ้าบางเล็กบางเคสที่ชัดจริงๆในแง่ของประวัติก็อาจจะไม่ต้องพิสูจน์ DNA ก็ได้เหมือนกันก็อาจจะ
มีตกหล่นมากที่สุดเนี่ยของอำเภออะไรอะคะ
ท่าแซะครับน่าจะท่าแซะ เยอะเยอะจริงๆครับเยอะจริงๆอาจจะเป็นบางแห่งได้ข่าวว่าเป็นทั้งหมู่บ้านเกือบทั้งหมู่บ้านเลย
มันเกิดจากอะไรอ่ะ
ไม่มี
ยุ่งยากอะ
มันไกลหรือ
การมาแจ้งเลยค่ะ
มันน่าจะเป็นแบบนั้นน่ะ
ว่ายังไง เดินทางลำบาก
ในอดีตที่ผ่านมา คือกลุ่มพวกนี้น่าจะเป็นกลุ่มที่อันที่หนึ่งก็คือ ทั้งหมู่บ้าน เหมือนกันหมดเพราะฉะนั้นบางทีก็ ส่วนก็ยอมรับว่าไม่ใช่ว่าเขาว่าอาจจะละเลยไปว่าไม่เป็นไรไม่อยู่ได้ไม่มีปัญหาอะไร ทิ้งไปนานๆ50 ปี60 ปีผ่านไปรุ่นลูกรุ่นหลานแล้วเริ่มมีปัญหาใช่ไหมครับเพราะปัจจุบันนี้อดีตเราไม่เคยรู้จักเลข13หลักคืออะไรแต่ปัจจุบันนี้ทุกอย่างมันต้อง13เลข13หลักหมดเลยจะเข้าโรงพยาบาลยังต้องเอาบัตรประชาชนไปเลยใช่ไหมฮะตอนนี้มันผมไม่มีอะไรมันทำอะไรไม่ได้เลยนะครับก็
แล้วในปีนี้อ่ะเราคิดว่าเราจะสามารถ ทำได้กี่รายครับ
นี่ปีหมายถึงปี668ใช่ไหมฮะ
ครับผม
ปี67นี่ได้ประมาณเกือบ 20ปีนี้ก็ควรจะเข้าตัวกันนะ40นู่นคนทำยืนถ่ายรูปอยู่ข้างหลังนะ <laughs> คนทำแล้วก็ทางอำเภอด้วยไม่ใช่โรงพยาบาลอย่างเดียวทางอำเภอด้วยนะฮะ
ครับ ครับ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะ
คือใน แง่ของงบประมาณเนี่ยคิดว่าไม่คงไม่มีปัญหาแต่ว่าการสืบเสาะการดำเนินการเนี่ย คงต้องอาศัยขั้นตอนเหมือนกันเพราะว่า ก็เข้าใจว่าทางอำเภอเขาก็ ต้องระวังตัวเหมือนกันเพราะว่าทำพวกนี้ไปเนี่ยเกิดมีข้อโต้แย้งมีข้อผิดพลาดอะไรขึ้นมาเขาก็ต้องรับผิดชอบในแง่ของบัตรประชาชนเหมือนกันทางโรงพยาบาลก็เหมือนกัน
กรณีพ่อแม่เสียชีวิตไปแล้วประมาณนี้ค่ะเรา
เขาสืบจากญาติอีกญาติอ้างอิงนั่นแหละถ้าพ่อแม่ยายเสียชีวิตแล้ว มีพี่น้องพ่อพี่น้องไหมหรือเปล่าอะไรเงี้ยถ้าบางคนอารมณ์จริงๆนั่นแหละอันนั้นแบบนั้นยาก
ค่ะ
อารมณ์จริงพี่น้องไม่มีเลยไม่มีอะไรเลยญาติไม่มีพี่น้องพ่อพี่น้องแม่พูดพี่น้องยายไม่มีเลย ก็ยากเหมือนกันนะครับ ก็เป็นความยากของมันนั่นแหละยากในตัวแบบง่ายๆเช่นมีพี่สาวเป็นมีบัตรประชาชนอย่างเงี้ยเมื่อกี้อย่างที่พูดอะไอ้แบบนี้ง่าย
อย่างกรณีอย่างอยากมีบัตรเนี้ยคนเขาฟังอยู่เนี้ยเขาดูข่าวให้เขาไปที่ไหนก่อน
ครับ จุดแรกคืออำเภอ
ไปอำเภอก่อนเลยนะ
เลยหรือว่า อำเภอ ตอนนี้ที่เราทำอยู่ก็จำไม่ได้จะเป็นทางท่าแซะนะที่เป็นนั่นอยู่อำเภอเมืองอำเภอท่าแซะคราวนี้หรือ ถ้า คิดว่ากลัวไปอำเภอแล้วไม่ได้รับความสะดวก มาที่โรงพยาบาลชุมพรฝ่ายสังคมสงเคราะห์ยินดีเป็นตัวกลางให้นะฮะเพราะว่าจริงๆถามว่าโรงพยาบาลจะได้อะไรไหมบอกตรงๆเลยครับทีมที่ทำทั้งหมดเนี่ยเป็นทีม เหมือนกึ่งอาสาสมัครหน่อยๆอยู่แล้วไม่มีผลประโยชน์อะไรนะฮะไม่มีผลประโยชน์อะไรเพราะว่าจับกันมาครั้งแรกแล้วหลังจากนั้นก็
ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
ทำต่อ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆยืนยันไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น